วันนี้กระทรวงพาณิชย์ฮะ
ค่ะเจ้ากระทรวงก็คือคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะคะวันนี้นำทีมแถลงข่าวด้วยตนเองเลยค่ะของขวัญปีใหม่ก็คือโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อต 22 นะคะคุณจุรินทร์บอกว่ามันเป็นการเอาของเนี่ยมาช่วยลดราคาค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งคิดว่าน่าจะช่วยลดภาระค่าครองชีพได้ไม่ต่ำกว่า 4,000 ล้านแล้วยังกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประเทศไม่ต่ำกว่า 12,000 ล้านด้วยค่ะ
New Year Grand Sale 2023 นี้ถือว่าเป็นการจัดมหกรรมลดราคาสินค้าบริการที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่กระทรวงพาณิชย์ได้เคยจัดมา และเป็นการลดราคาทั้งหมวดสินค้าบริการและการค้าออนไลน์ ลดราคาสูงสุดถึง 85% โดยมีรายการสินค้าและบริการรวมทั้งการค้าออนไลน์รวมกันทั้งสิ้น 13,652,400 รายการสินค้าและบริการด้วยกัน โดยคาดว่า
ลด 85% เนี่ยนะคะอันนี้คือเยอะมากเลยนะแล้วจะลดตั้งแต่ 21 ธันวาคมไปจนถึง
ครับ
31 มกราคมจะไปที่กระทรวงพาณิชย์ก็ได้หรือว่าออนไลน์ก็ได้ค่ะ
ฮะ โอ้ถ้าดูรายการนะ สินค้านะลด 80% บริการ 85% นะฮะสูงสุดใน 85%
ก็คืออินเทอร์เน็ตอุปกรณ์
แล้วถ้าไปดูรายการนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะถัดไปฮะ นี่โอ้โหนี่เยอะมากนะ
อาหารสดอาหารแปรรูป
ลดค่าครองชีพกว่า 4,000 ล้านบาทกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยรวมเนี่ยกว่า 12,000 ล้านบาทพูดง่ายๆ